สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ พบกับแตกดังโป๊ะอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการเข้าที่ปลายไส้นะครับผม อ่าปลายไส้เหมือนที่เข้าไว้อยู่นะครับ อาจจะไม่ปลายเท่าไหร่นะครับ แต่รับประกันได้ว่ามันชัวร์มากกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมคิดวิเคราะห์ยังไงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกบ้านนะครับ ผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมเดี๋ยวขอเข้าไปใน time frame สิบห้าก่อน เมื่อวานผมตีกรอบเป็นกรอบนี้นะ อ่า ผมตีกรอบเป็นกรอบนี้ก่อน แล้วก็อ่าเป็นกรอบนี้ แล้วก็ราคากลางอยู่แถวนี้ อ่า โอเคนะครับ แล้วทีเนี้ยมันเบรกกรอบขึ้นไปนะครับ มันเบรกกรอบ อย่างที่ผมเคยบอกว่าพอเวลาเขาเบรกกรอบแล้วเขายืนได้นะเขาจะกลับมา retest ใช่ป่ะครับ เขาจะกลับมา retest retest ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปลูกศรสีดำดีกว่า คลิปนี้จะไวนิดนึงนะครับ กลับมา retest ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืนได้นะครับ ก็เด้งขึ้นไปนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย พอเราสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน เราสันนิษฐานได้ว่า อ่า ตรงกรอบของของกรอบเนี้ย เนี่ยที่เขาลงมา low low ใหม่เนี่ยที่เขาลงมา retest เนี่ย สมมุติว่าถ้าเขาขึ้นไป แล้วเขาไม่ผ่าน high ตรงนี้นะ เขาไม่ผ่าน high เนี่ยนะ มันก็จะกลับเข้าสู่การวิ่ง sideway นะทุกคน สมมุติว่าถ้าเขาวิ่งมาชนตรงเนี้ย แล้วเขาไม่ทะลุไปอ่ะ มันจะเกิดการวิ่ง sideway นั่นก็คือเขาจะวิ่งอยู่ภายในกรอบนี้ เขาจะวิ่ง sideway อยู่ภายในกรอบนี้เนาะ อ่า โอเค เข้าใจแล้วนะ พอเขาจะวิ่งเข้าสู่ภายในกรอบเนี้ย แล้วเราก็จะไปหาจังหวะ side อ่า หาจังหวะเข้า sell อยู่ด้านบนนะ อ่า แต่ว่าทำไมถึง sell ล่ะ เพราะว่าความเสี่ยงเรามันน้อยไง พอราคาขึ้นมาข้างบนเนี่ย เอส แอล เราอยู่ด้านล่าง เอ้ย อยู่ด้านบน บนกรอบนิดนิดนึง ถ้าเขาลงเราก็ได้ แต่ถ้าเขา ถ้าเขาขึ้นทะลุไปเราก็เสียนิดนึง อ่า ทางหนีเรามันมีเยอะ ก็คือเราเสียน้อยนะครับ เดี๋ยวย่อไป time frame ไอ้ซูมไป time frame ห้านาที อ่ะ มาจุดนี้นะครับ ในการ buy ของผมนะครับ ว่าจะเข้าปลายไส้ได้ยังไงนะครับ อ่า สมมุติว่า เอช หนึ่ง นี่ปลายไส้เลยนะ เนี่ยปลายไส้เลยนะ อ่า โอเค จะเข้าปลายไส้ได้ยังไงนะครับ มาดูนะครับ ใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยว เอ็ม สิบห้า ในกรอบนี้เนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกรอบเป็นสี สีแดงนะครับ เป็นกรอบเป็นสีแดง ตาบอดสีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ โอเค เนี่ยแดงของผมละ โอเค เป็นกรอบนี้นะ ว่าจะเข้าได้ยังไงนะครับผมพอมันมาชน แนวรับนะครับผมจุดที่ผมจะเข้าซื้อ buy นะครับ ผมก็ เข้าไป time frame หนึ่งนาทีแล้วดูนะครับ จุดนี้นั่นเองนะครับผมจุดเนี้ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยของผมอะ โซนเนี้ยที่ผมจะจะเข้าซื้ออ่าเข้าซื้อ buy ลองสังเกตดูนะครับว่าพอเขาวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ มีการเบรกของราคานะ เบรกของราคานี่ไม่ใช่ว่าเบรก ไม่ใช่ว่าเบรกแบบพุ่งทะลุออกไปนะก็คือการชะลอตัวหรือหยุดเบรกรถนี่แหละครับมันก็คือ มันเบรกรถนี่แหละมันชะลอตัวเด้งขึ้นไปรอบหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วก็วิ่งลงมาแล้วเกิด price action นะครับเกิด price action นั่นก็คือทิ้งไส้ตรงเนี้ย เนี่ย price action สำหรับผมอ่ะผมเรียก price action นะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรผมไม่จำหรอก เกิด price action แล้วก็ขึ้นไปนะครับผมพอวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เขา ไม่ได้ขึ้นไปจริงแล้วเขาก็มีการ วิ่งลงมาอันนี้ความเข้าใจของผมนะ พอเขาผ่านเส้นนี้ของผมไปอ่ะผ่านเส้นนี้ปุ๊บมันจะเกิดการ sideway มันก็จะเกิดการ sideway นั่นก็คือวิ่งอยู่กรอบนี้ อ่ะ วิ่งภายในกรอบเนี้ยเนี่ยพอวิ่งภายในกรอบนี้ใช่ปะเขาก็จะ sideway อยู่ภายในกรอบนี้นะ ตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะทุกคนตรงนี้ยังไม่ได้เกิดเกิดขึ้นนะด้านขวามือยังไม่ได้เกิดขึ้นอ่าวิ่ง sideway อยู่ปุ๊บพอหลุดนะหลุดจังหวะเนี้ยเขาหลุดแล้วเนี่ยเนี่ยหลุดแล้วยืนได้นะครับ หลุดแล้วยืนได้ผมก็รอนิดนึงอ่าแล้วก็ มาเข้าตรงจุดนี้ผมมาเข้าแท่งนี้นี่ทิ้งไส้ไส้ไอ้ price action ตรงนี้แล้วผมก็เข้าออเดอร์ไปเลยอ่า ง่ายๆนั่นก็คือ รอให้มันหลุดกรอบราคาหรือว่าหลุดช่วง sideway ของของของตรงนี้ก่อนอ่ะอ่าเนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งช่วงแล้วก็ ก็จะมาเป็นอีกช่วงหนึ่งเนี่ย อ่าเนี่ยแล้วก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งมันจะเป็นกรอบราคาเป็น low high low high เกิดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็เป็นสามช่วง ถ้าเราเข้าช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเสี่ยงปะครับอ่าเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากดูดูดู ดูไส้ที่เขา ที่เขาทิ้งลงมา ตัวเนี้ยกำลังซื้อมาเพียบเลยแต่เนี่ยตรงไส้เนี่ยแล้วเขาลูดไส้แล้วก็ขึ้นเขียวอ่าแรงแรง sell หมดละ ตรงเนี้ยแรง sell หมดหมดจริง ตรงเนี้ย ขึ้นเขียวแต่ buy ขึ้นไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็แรง sell ยังมีอยู่ ตรงเนี้ยแรง sell ยังมีอยู่แต่ตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นไปด้านบนเนี่ยแรง sell หมดทีนี้ก็เบรกกรอบเบรกกรอบหนึ่งนะซ้ายมือกรอบหนึ่งกรอบสองกรอบสามเบรกกรอบหนึ่งเสร็จมาวิ่งอยู่กรอบสองพอเราวิ่งอยู่กรอบสองแล้วเราจะไปซื้อตรงไหนอ่ะความเข้าใจง่ายๆเบรกกรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาวิ่ง มาวิ่งอยู่กรอบสองพอวิ่งอยู่กรอบสองก็จะซื้อตรงไหนนั่นก็คือซื้อโซนนี้ไงโซนแนวรับเนี่ยโซนแนวรับเก่าแล้วเป็นเอ้ยโซนแนวต้านซ้ายมือเป็นแนวต้านใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านใหม่แล้วกลายเป็นแนวรับเก่าถ้ากรอบนี้ไม่ทันก็มาซื้อโซนนี้ กรอบนี้ไม่ทันก็มาซื้อกรอบที่สาม นี่แนวต้านอยู่ไหน แนวต้านก็อยู่เกาะตรงเนี้ย แนวต้านเนี่ย เนี่ย แนวต้าน แนวต้านเนี่ย ซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ขวามือก็เป็นแนว แนวรับไง อ่า กรอบนี้ไม่ทันก็มาซื้อ มาซื้อกรอบสามเนี่ย มาซื้อกรอบสาม มาซื้อจุดรับของมันเนี่ย อ่า เสร็จปุ๊บ ถ้าตรงเนี้ยไม่ทันล่ะ ตรงนี้ไม่ทัน กรอบสามไม่ทัน จะไปซื้อกรอบไหน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะสร้าง สร้างกรอบราคาปล่อยให้เขาวิ่งก่อน เขาอาจจะทำเป็นโซนนี้ก็ได้ นี่ เขาอาจจะสร้างกรอบตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเขากำลังทำ high อยู่ เดี๋ยวเขาจะมา test low test low test low เก่าก็คืออาจจะ test ตรง test low เก่าเนาะ low เก่าก็จะอยู่แถว แถวนี้หนึ่ง low แล้วก็สอง low ตรงปลายไส้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเขาจะ test นะ ถ้าเขาไม่ test ก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อน ก็ยังไม่ต้องเข้านะ อ่า โอเคนะครับ มาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็คือการเข้า อ่า จุดเข้านะครับ พอเขามาถึงโซนที่เราจะเข้าอ่ะ ให้ระวังก่อน คิดดีๆก่อนว่าจะเข้าหรือเปล่า มีแรง buy ขึ้นมาหรือเปล่า มี มีการเบรกของราคา มีการหยุดของราคาหรือเปล่านะครับ พอหยุดแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้เขาขึ้นไป หลายคนก็อาจบางบางทีไม่ต้องว่าหลายคนบางทีผมอาจจะซื้อตรง ตรงโซนนี้เลยเนี่ยผมซื้อโซนนี้เลยบางครั้งอ่ะ ผมซื้อโซนนี้เลยเพราะว่าเขายกยก high low high low ไง อ่ายก high low ขึ้นไปแล้วทีนี้เขาก็ทิ้งตัวลงมา พอไม่ผ่าน high เก่าจุดเนี้ยไม่ผ่าน high เก่าเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นวิ่ง sideway อ่า กลับกลายเป็นวิ่ง sideway อ่าเดี๋ยว เพิ่มเพิ่มเติมไปเลยเนาะอ่าเนี่ยกำลังกำลัง retest ละ กำลังกลับมา retest low low เดิมผมกะว่า อยู่แถวนี้แหละเนี่ยถ้าสมมุติว่า ถ้าเรายังมองหน้า buy อยู่นะ อ่านี่ก็สุ่มเสี่ยงนะเพราะซ้ายมือมี อ่าเนี่ยซ้ายมือมีแนวต้าน เนี่ยแนวต้านนะซ้ายมือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยสุ่มเสี่ยงนะหลุดถ้าหลุดกรอบต้องหนีนะ หลุดกรอบเนี้ยต้องหนีหลุดตรงนี้เลยหลุดตรงนี้เลยหนีหนีหนี เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยให้หนีเลยนะเอา เอส แอล มาวางตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเสริมตรงที่ว่า เอ่อ เมื่อกี้ลืมแล้วนะว่าจะพูดอะไรอะ นึกก่อน เบรก เบรกไม่ใช่ อ่าโอเคเอาเป็นเบรกดีกว่า เนี่ยสมมุติว่าการเบรกอ่ะการเบรกหรือการหยุดของราคาสมมุติว่าราคาวิ่งมาใช่ไหมสมมุติว่าโซนเราอยู่ตรงเนี้ยโซนที่เราจะซื้อ แนวต้านเราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยสังเกตดูเขาวิ่งมาไม่ต้องไปจำ price action อะไรสักอย่างวิ่งมาปื๊ดขึ้นเขียวมาแดง เนี่ยคือการเบรกแดงมีการเด้งของราคาแดงเสร็จปุ๊บแดง อ่าแล้วมีการสู้กันเขียว แล้วก็แดงเนี่ยคือการเบรกของราคาเพราะการเบรกของราคา ก็จะเกิดกรอบราคาเกิดขึ้น อ่าเนี่ยการเกิดกรอบราคาเกิดขึ้นสมมุตินะ อ๋อ รู้แล้วว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้จะเป็น sideway ใช่ปะอ่ะ ว่าราคาจะวิ่ง sideway ก็ต่อเมื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาไปพร้อมกัน ราคาวิ่งขึ้นมาชนปุ๊บแนวต้าน มีการ test low วิ่งลงไปนะ เอาเอาจะแบบเอาแบบดีๆเลยนะ วิ่งลงไปปุ๊บมีการ test low อ่ะพอ test low เสร็จ ขยับมาอีกทีนึงอ่ะ test low เสร็จ ตรงเนี้ยคือ low แล้วนะ ถ้าขึ้นไปรอบนี้ไม่ผ่าน high ไม่ผ่าน high นี้ เขาก็จะวิ่ง sideway เป็นกรอบราคา เขาก็จะวิ่ง sideway ขยับไปปุ๊บ อ่า มีการเบรกของราคา มีการเบรกของราคาก็คือจุดนี้ อ่า ไม่ทะลุ high นะ ก็จะมีการวิ่ง sideway พอเราก็สันนิษฐานได้ว่าตรงนี้คือแนวรับ แล้วเราก็ตีราคากลางไว้ก่อนหนึ่งเส้น อ่ะ ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ทะลุ high เขาก็จะวิ่งลงมาเพื่อ sideway แต่ถ้าเขาไม่ผ่านซ้าย ไม่ผ่านราคากลาง วิ่งวิ่งจากข้างบนนะ ลงมาที่ราคากลาง ถ้าไม่ผ่านราคากลาง มีอาจจะมีการวิ่งขึ้นก็ได้อ่ะแนวโน้มที่จะขึ้นต่อก็ได้ แต่ถ้าเขาวิ่งผ่านราคากลาง จะเข้าสู่การวิ่ง sideway แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็วิ่งลงมาผ่านราคากลางนะครับ จุดนี้จุดนี้ผ่านราคากลางนะ อ่า จุดเนี้ยผ่านราคากลางวิ่งลงมาละวิ่งลงมาเนี่ย ก็จะเกิดการวิ่ง sideway พอวิ่ง sideway test test low เดิมเหมือนเดิมก็วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไป sideway ไปเจอแนวต้านเดิม ถ้าไม่ผ่าน high เดิมสอง high เนี่ยก็จะวิ่งกลับลงมา test low เดิม โดยต้องวิ่งผ่านราคากลาง ถ้าไม่ผ่านราคากลางก็มีแนวโน้มที่เขาจะยังวิ่งทะลุ high เดิมไปได้อยู่ อ่ะราคากลางจะผ่านไหมมาดูกัน ก็วิ่งลงมาผ่านราคากลางนะ โซนนี้เนี่ยผ่านราคากลาง ผ่านราคากลางไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ผมให้คิดแบบนี้เลยนะช้าๆไปด้วยกัน พอผ่านราคากลางเขาก็จะต้องมา test low เรามีสิทธิ์เอ้ยเราไม่ใช่ เรามีสิทธิ์อะเราสามารถหาจังหวะเข้าซื้อ buy ตรงโซนนี้ได้ โซนแนวรับนี่แหละ พลาดแหละ หลุดกรอบ พอหลุดกรอบตรงเนี้ย หลุดกรอบตรงนี้ก็คือ ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่า เขาจะวิ่งลงนะ อ่า พอตรงเนี้ยเขาก็จะมา test นะทุกคน เขาก็จะมา retest นะ test low โซนเนี้ย โซนเนี้ยก็คือ low นะ low low เดิม อันเนี้ย high ใหม่ อ่า ที่ต่ำลงนะ อ่า โอเค test แล้วก็วิ่งลงนะ พอวิ่งลงก็เด้งขึ้นไป อ่า โอเค เด้งขึ้นไป ประมาณนี้ครับประมาณนี้การวิ่ง sideway การวิ่ง sideway เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างที่แบบ น่าน่าจะเข้าใจแล้วนะว่ามันมันวิ่ง sideway มันจะวิ่งอะไรเนี่ยชัดชัดแจ๋วเลยเนี่ย ไอไอโซนเนี้ยชัดแจ๋วเลยเดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ยโซนผมตีโซนไว้ก่อนอ่ะโซนเราให้กรอบนี้เลยให้กรอบเนี้ยอ่า โอเคการวิ่ง sideway เอาแบบ เนี่ย เขาวิ่งขึ้นมา อันนี้คือ high นะ high high แล้วก็ low แล้วก็ high อ่ะตีตีราคาเราตีราคากลางไปเลยนะตีราคากลางไปเลยอ่าโอเคตีราคากลาง high พอ พอ high เสร็จใช่ปะ high เสร็จ แล้วก็วิ่งทะลุราคากลางลงมาก็จะกลับ กลายเป็น low ใช่ปะ อ่า ผ่านมาเป็น low เสร็จปุ๊บอ่าตรงนี้เรารู้แล้ว เขาทำ low ใหม่ที่สูงขึ้นเสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่วิ่งผ่าน high ถ้าเขาไม่วิ่งผ่าน high ตัวนี้เขาจะเข้าสู่การพักตัวหรือวิ่ง sideway เขาไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเขาจะลงนะ ไม่ได้ว่าหลุด trend line นะไม่ใช่ว่าหลุดหลุด trend line แล้วจะลงนะอ่าทุกคนบอกเอ้ยหลุด trend line เข้า sell ไม่ใช่นะต้องให้เขาหลุด หลุดอ่ากรอบราคา ในการพักตัวก่อนค่อยเข้า sell เหมือนเมื่อกี้อ่าตอนเนี้ย ลงมาเสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่หลุดนะ เข้า buy ต่อ นี่ขึ้นไป พอหลุดราคากลางเข้า buy แล้วใช่ป่ะ high เดิมอยู่ตรงไหนซ้ายมือดู high เดิม high เดิมถ้าไม่หลุด high เดิม มีแนวโน้มที่จะ sideway อีกรอบหนึ่ง ไม่หลุด high เดิมลงมา sideway sideway ไหม sideway ไหม sideway อยู่โซนกลางนะ เนี่ย sideway เล็กๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับปล่อยมันอ่ะขึ้นไปแล้วนะขึ้นไป high high เดิมไม่ผ่านลงมาเสร็จปุ๊บ เรามาลุ้นกัน แล้วก็ ผ่าน ราคากลางลงมานะผ่านราคากลางลงมานะ อันนี้ผ่านราคากลางลงมาโอเค แล้วก็วิ่ง sideway วิ่ง sideway อยู่ตรงนี้แล้วก็หลุด อ่า หลุดกรอบราคา หลุดกรอบนี้นะครับแล้วก็มีการ retest แล้วก็เข้า sell ลงมาแล้วก็ไป test กรอบเดิมนะครับแล้วก็ sideway ต่อแล้วก็วิ่งลงอ่าโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในการอ่า ว่าราคาจะ sideway หรือเปล่าให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ เขาทำ low เขาทำ low ใหม่ละกรอบเนี่ยเขาสร้างกรอบราคาใหม่เขายังไม่ได้ลงนะเขายังไม่ได้ลงนะไม่ใช่ว่าหลุดหลุดเทน ไม่ใช่หลุดเทนตรงนี้แล้วคิดว่าเขาจะลงนะอ่าไม่ใช่ว่าหลุด trend line ตรงนี้เขาจะลงนะเขากำลังสร้าง test low เดิมอยู่ เวลาที่ราคาวิ่งมาในช่วงหนึ่งหนึ่งเนี่ยเวลาเข้าไปต่อไม่ได้เขาจะมีการพักตัว เขาจะมีการพักตัวแล้วเขาก็จะวิ่งมา test low เดิม เนี่ย low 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 เดิมของเขาอะ low ไม่ใช่ low เดิม low ตรงนี้นะไม่ใช่ low เดิม low ตรงนี้นะ อ่าเป็นเป็น low ที่แบบว่า แนวรับแนวต้าน อ่าช่วงสวิงอะ เนี่ย high low high low อะตรงเนี้ยเนี่ยก็ low เนี่ยก็ high แล้วขึ้นมาไอ้ test low high แล้วก็ขึ้นไป test เนี่ยอันเนี้ย low เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ low เนี่ยเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยอ่ามันมันอยู่ใน time frame เล็กๆของเล็กไปกว่า เอ็ม หนึ่ง อีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยโซนเนี้ยถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดอ่ะเข้าเข้า buy ได้แต่ตรงเนี้ย สุ่มเสี่ยงแล้วเพราะมันอยู่ตรงโซน อ่าแนวต้านละแนวต้านก็คือแนวนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยที่เราจะเข้า sell กันอ่ะเนี่ยโซนนี้ที่เขาเราจะเข้า sell กันมันขึ้นมาสูงแล้ว หรือบางคนเขาอาจจะกด sell ตรงนี้ก็ได้ เอส แอล เขาก็วางด้านบนนะครับ อ่า ตรงนี้เขายังไม่หลุดนะ เนี่ย ถ้าเขาหลุดก็เอา เอส แอล มาวางได้เลย สองศูนย์หกหกห้าสองศูนย์ ผมก็ตั้ง เอส แอล ไว้เลย สองศูนย์หกหกจุดห้าสองศูนย์ อ้าวหกหกเยอะเกินหกเยอะเกิน สองศูนย์หกหกจุดห้าสองศูนย์ เนี่ยผมก็เอา เอส แอล มาวางเนี่ยแค่เนี้ยหลุดแล้ว หลุดแล้วบางทีเขาก็อาจจะมา test low นี้ก็ได้แต่เราปิดไปก่อนปิดไปก่อนปิดไปก่อนเอากำไรก่อนเก็บเก็บเงินก่อนเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้า sell ตรงนี้นี่นี่โซน โซนแนวรับหลักๆของเขาอยู่กรอบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี่ยแหม cut ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าต่อ เพราะมุมมองของเรา ยังอยู่ด้านบนอ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้อะไรไปนิดหน่อยนะครับในการเข้าซื้อที่จังหวะอ่าจังหวะถึงโซนนะครับว่าจะเข้าซื้อแบบไหนนะครับปล่อยให้เดี๋ยวก็คือพอลงมาแล้วมีการเบรกของราคาสังเกตว่าการเบรกของราคามี price action มีการทิ้งไส้พร้อมที่จะขึ้นพอขึ้นไปแล้ว หากรอบราคาเล็กๆหากรอบราคาเล็กๆของเขาก่อนแล้วรอให้เขาทะลุก่อน ความชัวร์นะรอให้เขาทะลุพอเขาทะลุเสร็จรอให้เขา retest หรือว่ามาซื้อตรงแนวรับกรอบที่สองกรอบเล็กๆอ่ะที่ยกตัวอย่างอ่ะแล้วก็เข้าเข้าซื้อนะครับผมแล้วก็รู้ว่าเวลาช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งที่ราคาวิ่งมาในช่วงหนึ่งหนึ่งอ่ะ พอราคาวิ่งมาไม่ไหวอย่างเช่นวิ่งขึ้นมาแล้วราคาวิ่งไม่ไหวเนี่ยวิ่งไม่ไหวเขาจะเกิดการพักตัวพอเกิดการพักตัวเขาจะต้อง ย่อลงมา test แนวรับ ของตัวเขาเองพอย่อขึ้นไป test แนวรับของตัวเขาก็จะขึ้นไป test high ของ high เดิมที่เขาวิ่งมาเมื่อกี้ถ้าเขาทะลุ high เดิมไปว่าเขาจะวิ่งขึ้นต่อแต่ถ้าเขาไม่ทะลุ high เดิมมีการวิ่งผ่านราคากลางเขาก็จะกลับมา test low เดิมพอ test low เดิมเสร็จถ้าถ้าเขาไม่ทะลุ low เดิมของตัวเขาเองเขาก็จะวิ่งขึ้นไปหา high เดิมถ้าไป test high เดิม test high เดิมไม่ผ่านก็จะวิ่ง sideway อยู่อย่างนี้เรื่อยๆแต่ถ้า test high เดิมผ่านเขาก็จะวิ่งขึ้นไปต่อ test low เดิมผ่านเขาก็จะวิ่งลงอย่างนี้นะครับผมก็คือง่ายๆครับความเข้าใจนะครับมันไม่มีอะไรมากมายอยู่ที่เราเข้าใจมากกว่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกด subscribe แตกดังโป๊ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ